แล้วทำไงเนี่ย
จะรู้ไหมล่ะทำไงอะ
มันต้องตัดออกกันดีแล้วพอเพราะว่าเดี๋ยวพิษมันแล่นเข้าสู่หัวใจพอ
มันอาจจะยังอยู่ในตัวอยู่เฮ้ยไหนๆจะตัดแล้วอะตัดแขนไปด้วยเลยดีกว่ามันจะได้ไม่ลาม
เออเว้ย
เฮ้ย
ก้าวฉลาดว่ะ
ไหนล่ะเอาอะไรตัดแขนอะ
รีบก็รีบคนนี้เหมือนแขนมันชาๆนะ
เฮ้ย
แขนชาแบบนี้หนูว่านะคะพิษน่าจะอยู่ในร่างกายครูแน่เลย
ทำไง
เอางี้โอ้ยกินไม่แบ่งกันเลยนะคะ
นี่
ต้องแอบจก
ครูถามนักเรียนชายหน่อยสิ
ทำไมครับ
งวดเนี้ยเลขตัวไหนมา
ผมว่า23
เฮ้ยนายไปเอามาจากไหนอะนายก้าว
ฉันก็ไม่รู้แต่ว่าฉันรักเลขนี้
โอ้โหนิกกี้ก้าว workpoint ตลอดไป
บอสด้วยดิวะ
workpoint คืออะไรอะ
ช่อง23ครับชอบดูช่องนี้
อ๋อ
พวกนี้มันชอบแบบเอาใจอะค่ะเผื่ออยากเป็นดาราแต่จริงๆแล้วถ้าครูสนใจเรื่องตัวเลขนะคะหนูว่างวดนี้นะ
พอเป็นอะไรคะเนี่ย
ผมโดนงูกัด
งูกัดเฮ้ยงูอะไรอะ
ไม่รู้อะสิมันกัดเนี่ยมันกัดที่นิ้วผมเนี่ย
แล้วผอทำยังไงคะเนี่ย
ผอก็เลยตัดนิ้วทิ้งเลยสิกลัวว่าพิษงูมันจะเข้ากระแสเลือดแล้วเข้าสู่ร่างกาย
ตัดนิ้ว
ตัดนิ้วทิ้งเลย
เย็นครูใจเย็นแล้วทำไงเนี่ย
จะรู้ไหมล่ะทำไงอะ
มันต้องตัดออกกันดีแล้วพอเพราะว่าเดี๋ยวพิษมันแล่นเข้าสู่หัวใจพอ
มันอาจจะยังอยู่ในตัวอยู่เฮ้ยไหนๆจะตัดแล้วอะตัดแขนไปด้วยเลยดีกว่ามันจะได้ไม่ลาม
เออเว้ย
เฮ้ย
ก้าวฉลาดว่ะ
ไหนล่ะเอาอะไรตัดแขนอะ
รีบก็รีบคนนี้เหมือนแขนมันชาๆนะ
เฮ้ย
แขนชาแบบนี้หนูว่านะคะพิษน่าจะอยู่ในร่างกายครูแน่เลย
ทำไง
เอางี้ถ้าคิดอะไรไม่ออกทุกคนครับ
ผม
มีนี่
โอ้มึงพวกบางเรียนได้ไงวะเนี่ย
เพื่อเรียนเพาะชำรีบตัดเลยก่อนที่ครูจะเป็นอะไรไปมากกว่านี้เอางี้ครับครูเป็นสีผมไม่เกลียดครูเป็นสีเปิดงานก่อนนะครับ
ไปเลยครูเลยครับครู
เฮ้ยไม่ได้กูกลัว
โอ้ยนิกกี้แขนคนนั้นไม่ใช่เค้ก
เอาไงดีถ้าไม่รีบตัดเดี๋ยวครูตายนะ
แขนชาแล้ว
แขนชาแล้วเร็ว
ถ้าไม่มีใครเอาแล้วก็ผมเอง
กูกลัวเฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวพอนั่นถุงอะไรคะน่ะ
เอาจะถุงอะไรเล่าก็ถุงไอ้งูที่มันกัดผมอะผมตีมันตาย
ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
เทดู
ไหนก้าวเดี๋ยวมันเข้ากระเป๋าครู
เลยเทบนโต๊ะเลย
เฮ้ย
อุ้ยครูขานี่มันงูไม่มีพิษค่ะ
ก็แสดงว่าผอก็ไม่ต้องตัดแขนแล้วสิ
ไม่ต้องแล้วค่ะ
นายนิกกี้ไม่ต้องตัดแขนละ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
แขนขาดผอ
ไม่บอกแล้ววันนี้ละ
นายจะแบนนายก้าวนายบอลไปตามนิกกี้เอาแขนขึ้นมา
ไป
เอามา ปอนั่งก่อนปอ นั่งก่อน นั่งก่อนใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นนะคะแขนขวายังอยู่ค่ะ โอ้ยใจเย็นๆนะคะผอ
แขนผมละเป็นสี
ใจเย็นๆค่ะผอ ใจเย็น
ผมลืมแขนครับ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า